Ya?
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ยินดีต้อนรับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ เราผ่านไปด้วยกันนะครับ แม้ทางข้างหน้าจะยากลำบากมาก แต่เราจะผ่านมันไปได้ อย่างแน่นอน ถ้าใจเรายังมีความหวัง เอาละ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มคลิปในวันนี้กันเลย โดยผีหรือสิ่งประหลาด คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะมีอยู่จริงๆ อย่างไรก็ตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปทั้งหมดในวันนี้อาจจะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้สติ เนื่องจากคลิปนี้อาจจะทำให้บางคนตกใจกลัวได้ คลิปนี้เกิดขึ้นกับนักล่าท้าผีคนหนึ่งครับ เป็นการสำรวจ hospital แห่งหนึ่ง
Assalamualaikum.
ที่อยู่ในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้มีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นมากมาย เช่นไฟดับที่หาสาเหตุไม่ได้ จนทำให้คนไข้เสียชีวิต และที่หลอนไปกว่านั้นก็คือ ว่ากันว่าบางทีก็มีเสียงเด็กร้องไห้ วิ่งไปวิ่งมา หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามองไม่เห็นครับ จนผู้คนในโรงพยาบาลถึงกับหลอนไปเลย ชายคนนี้ตกใจกลัวมาก บรรยากาศภายในราวกับว่าถูกทิ้งไว้เฉยๆ
Assalamualaikum.
ทั้งที่เข้าของยังอยู่ครบ ดูเหมือนทุกอย่าง
Gue ngedenger
ถูกทิ้งไว้กระทันหันด้วยเหตุผลบางอย่าง
tadi
ไม่มีอะไรที่ถูกย้ายออกไป
ranjang bayi itu tuh ada yang bergerak. Astagfirullah.
แค่จุดนี้ก็หลอนแล้วนะครับ
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
แต่ยังไม่หมดครับ ขณะที่ชายคนนี้เดินสำรวจ จู่ๆก็มีเสียงคล้ายหญิงสาวร้องไห้ ตามด้วยเสียงเด็กทารก เพื่อนๆลองฟังดูดีๆนะครับ
Assalamualaikum. Gue ngedenger tadi, gue ngedenger seperti ranjang bayi itu tuh ada yang bergerak.
ราวกับผู้หญิงผู้เป็นแม่ขอความช่วยเหลือ เสียงชัดเลยทีเดียว โคตรหลอน นับถือใจคนคนนี้จริงๆนะครับ ตั้งสติเดินเข้าไปดูในห้องดังกล่าว ปรากฏว่าเป็นที่เก็บจำพวกเบบีแชร์ หรือเก้าอี้เด็ก จากนั้นก็ไม่เจออะไรเลย เสียงปริศนาก็เงียบหายไปเลย เพื่อนๆนอนคนเดียวหรือเปล่า นี่แค่คลิปแรก มีหลอนแน่ๆฮะ งานนี้
Assalamualaikum. Gue ngedenger tadi, gue ngedenger seperti ranjang bayi itu tuh ada yang bergerak. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim.
คลิปนี้ เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เกิดขึ้นใหม่ๆเลยทีเดียว เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ขอให้ทุกท่านตั้งสติดีๆนะครับ เหตุการณ์นี้ว่ากันว่าเกิดขึ้น กับเพื่อนบ้านของเรา เมื่อวานนี้เอง กลางวันแสกๆเป็นของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศลาว อยู่ดีๆรถเข็น ที่อยู่หน้าโรงพยาบาลเกิดเคลื่อนที่เข้ามาในอาคารได้เอง บางคอมเมนต์ก็ว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ลมแรง ทำให้รถเข็นเคลื่อนที่ แต่ถ้ามองดูดีๆท่าทางที่มันเคลื่อนไหว ดูไม่เหมือนลมพัดเลย เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆน่าตกใจมากเลยทีเดียว ซึ่งก็ไม่รู้เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติหรือเปล่าหรือคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่มีหลายคนเหมือนกันครับ ที่มองดูแล้วรู้สึกว่ามันแปลกมาก จนบางคนขนลุกเลยทีเดียว ว่าแต่เพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ละกัน ผีที่บันได คลิปน่ากลัวนี้นะครับ ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม ประมาณ 10 เดือนที่แล้ว เป็นของช่อง True Horror Story Pal เป็นช่องแนวเล่าเรื่องสัญชาติมาเลเซีย ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปหาเพื่อนที่ตึก จากนั้นหญิงสาวที่ว่าเห็นเพื่อนที่ไปหาวิ่งผ่าน ขณะที่เจ้าตัวอยู่ในลิฟต์จึงรีบตะโกนแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว หญิงสาวรีบออกจากลิฟต์ตามเพื่อนคนนั้นไป แต่ปรากฏว่าเป็นผีครับ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว ลองสังเกตดูในคลิปนี้ดีๆ
Naya! Naya, Naya, kat sini, kat sini.
ก็ไม่รู้นะฮะ
Naya!
ถึงได้เห็นเพื่อนวิ่งผ่านแบบนั้น เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นช่วงเวลากลางคืนครับ
Naya?
ดูเหมือนหญิงสาวรีบวิ่งตามพร้อมเรียกชื่อเพื่อนคนนั้นขณะวิ่งลงบันได หญิงสาวก็รู้สึกว่ามันแปลกๆ ไม่ชอบมาพากล จึงจะหันกลับขึ้นไป
Naya?
เจอเข้ากับร่างสีดำ ตาสว่างวาบ ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก หญิงสาวร้องด้วยความตกใจ น่ากลัวมากเลยทีเดียว ท่าทางเหมือนจะมาทำร้ายเธอนะครับ เพื่อนๆมีใครนอนคนเดียวหรือเปล่า นอนไม่หลับแน่ครับ งานนี้ ก่อนที่หญิงสาวจะรีบวิ่งลงไปชั้นล่าง เธอถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวครับ วิ่งลงมาถึงชั้น 4 พยายามใช้ลิฟต์ ปรากฏว่าประตูไม่ยอมปิด เธอพยายามแล้วพยายามอีก จนสุดท้ายก็ถอดใจ รีบวิ่งลงบันไดต่อ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจจนหยุดชะงัก ทรุดลงกับพื้น หญิงสาวตกใจช็อกเลยทีเดียว ราวกับร่างดังกล่าวได้ดักหน้า แต่สิ่งนั้นกลับหยุดนิ่ง รอเธออยู่ที่บันได ไม่ทำอะไรกับเธอเลย ดูเหมือนหญิงสาววิ่งจนไม่มีแรง เดินโซซักโซเซ จนไปเจอกับเพื่อนที่ออกตามหา พาเธอไปที่ห้อง เล่าสิ่งที่เกิดขึ้น ดูเหมือนหญิงสาวผวาหันมองข้างหลังอยู่ตลอดเวลา ไปถึงห้อง ก่อนจะเข้าไป เธอก็หยุดอยู่หน้าห้องพักใหญ่เลยทีเดียว ความตกใจอาจจะยังอยู่นะครับแอดว่า เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าหากเป็นการจัดฉากหรือการแสดง ทำได้เหมือนจริงมาก และน่ากลัวมากๆ หรือคลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็เป็นได้ ร่างครึ่งตัวเดินผ่าน เหตุการณ์น่าตกใจนี้เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งครับ ซึ่งเป็นคนไทย จากในคลิปนี้จะเห็นได้ว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน ณ ที่แห่งหนึ่ง พวกเขาถ่ายคลิปเล่นๆ ตามประสาวัยรุ่น จู่ๆกลับมีขาสวมกางเกงสีขาว วิ่งคล้ายกับว่ามันกำลังตกใจอะไรบางอย่าง จึงวิ่งด้วยความเร็ว ท่าทางพิลึกมาก ซึ่งหายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้มันคืออะไรกันแน่ หรืออาจจะเป็นผีก็เป็นได้นะแอดว่า และอย่างไรก็ดีสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ที่ทีมงานเราได้รวบรวมมา และหากเพื่อนๆชอบก็ฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ